หนังสือเสียงชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร น้อยอินทนนท์ประพันธ์ ลุงทีอ่านเล่มที่สาม ตอนนิยายของตาเกิ้ล สายสุนีและบิดาของหล่อนกำลังคอยเราอยู่ที่แคมป์ด้วยความกระวนกระวายใจแต่ทันใดที่เห็นสีหน้าตาเกิ้ลกับข้าพเจ้าก็ดูเหมือนจะรู้ล่วงหน้าว่าข่าวร้ายอะไรบ้างที่หล่อนและนายกำจรจะได้รับหล่อนพยายามบังคับสีหน้าและน้ำเสียงอย่างน่าสรรเสริญ ขณะที่ กระซิบถามด้วยเสียงเบาๆว่า เกี่ยวกับดิเรกหรือคะคุณศักดิ์เขาได้รับบาดเจ็บได้รับอันตรายหรือเป็นอะไรไป ชั่วอึดใจหนึ่งเต็มๆทั้งตาเกิ้ลและข้าพเจ้ามองดูตากันอัดอั้นตันใจเกินไปที่จะตอบหล่อนออกไปได้สะเทือนใจเกินไปที่จะอธิบายอะไรแก่หล่อนถูก จนกระทั่งนายกำจรเดินเข้ามาหายกมือขึ้นแตะบ่าข้าพเจ้าเบาๆ คงไม่ร้ายถึงเพียงนั้น ไม่ใช่หรือคุณศักดิ์ผม ผมเสียใจข้าพเจ้าเอ่ยสายสุนี กรุณาบอกเถอะค่ะคุณดิฉันทนฟังได้ความทุกข์ทรมานจากการคอยเขาและคอยฟังข่าวจากคุณมาตลอดทั้งคืนทำให้ดิฉันรู้จักตัวของตัวดีขึ้นถึงจะขมขื่นปวดร้าวแสลงใจเพียงใดดิฉันก็ทนฟังได้ แม้กระนั้นข้าพเจ้าก็ยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกรู้สึกแต่ความตื้นตันขึ้นมาจุกอยู่ในคอหอยเมื่อเห็นสีหน้าซึ่งเต็มไปด้วยความเลื่อนลอยของสายสุนีหล่อนพิจารณาดูข้าพเจ้าหน่อยหนึ่งก็เอ่ยขึ้นอีกด้วยเสียงที่สั่นพล่าว่าดิฉันรู้จากสีหน้าของตาเกิ้ลและคุณว่าดิเรกจากเราไปเสียแล้วข้าพเจ้าได้แต่ก้มศีรษะเนิบๆและก้มหน้าลงพิจารณาดูพื้นดินสายสุนีคงพึมพำต่อไปเสียงของหล่อนเหมือนล่องลอยมาแต่ไกลปราศจากความยินดียินร้ายปราศจากความรู้สึกเศร้าโศกที่ปวดร้าว ก็เป็นการตรงกันกับที่ดิฉันคาดคะเนไว้อะไรที่ไม่ทราบทำให้รู้สึกสังหรณ์ตั้งแต่จองอูขินเข้ามาบอกเมื่อคืนแล้วว่าดิเรกคุณและตาเกิ้ลหายไปดิฉันสังหรณ์ว่าดิเรกจะไม่ได้กลับไปกับเราอวสานของชีวิตเขาน่าจะมาลงเอยที่นี่เพียงแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเร็วถึงเพียงนี้โปรดเล่าให้ดิฉันฟังหน่อยเถอะค่ะ คุณศักดิ์ว่าเขาถึงแก่ความตายด้วยอะไรตายในลักษณะอย่างไหนดิฉันต้องการฟังรายละเอียดข้าพเจ้า ดิเรกของเราตายอย่างสมกับที่เกิดมาเป็นลูกผู้ชายคุณสายสุนีเขาตายในการพยายามอย่างที่สุดที่จะพิสูจน์ให้โลกรู้ถึงข้อเท็จจริงว่าป่าช้าช้างที่ใครๆพากันหัวเราะใครๆพากันยิ้มหัวว่าเป็นเทพนิยายนั้นมีจริงอยู่ในภาคนี้นั่นเป็นสิ่งที่เราควรจะภาคภูมิใจแทนเขาข้าพเจ้าเล่าถึงการติดตามช้างลำบากโขลงนั้นไปด้วยกันข้าพเจ้าบรรยายถึงเหตุการณ์ที่เราพบภูมิประเทศที่เราผ่าน ข้าพเจ้าบรรยายถึงความลึกลับมหัศจรรย์ของหุบเขาที่ช้างโขลงนั้นนำไปสู่งาร้อยคู่พันคู่ที่กองทับถมอยู่ระหว่างโครงกระดูกซึ่งสูงเป็นภูเขาเหล่ากา นั่นคือป่าช้าช้างที่ดิเรกฝันถึงมาช้านานหนักหนา ต่อมาก็ถึงความตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความหวาดเสียวของปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างแสนประหลาดและพิสดารซึ่งนำไปสู่การอวสานของดิเรกอย่างน่าเศร้าสลดไปโดยไม่มีใครคาดถึงเรากำลังจะติดตามช้างลำบากโขลงนั้นเข้าไปคุณสายสุนี ข้าพเจ้าว่า ด้วยความที่อยากจะรู้ว่าอาหารตอนอวสานของมันเป็นอย่างไรและพิษของหญ้าและใบไม้หรือเถาวัลย์ที่มันได้รับมาจากที่อื่น อย่างจองอูขินว่าออกฤทธิ์ขั้นสุดท้ายอย่างเดียวกันทุกตัวหรือไม่ เพื่อประโยชน์แก่การศึกษาต่อไปแต่ในระหว่างที่ยืนดูมันล้มลงทีละตัวสองตัว อยู่หลังก้อนหินใหญ่ปากทางเข้านั่นเองไม่รู้ว่าเจ้างายาวอีกตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากทางไหนกว่าผมซึ่งอยู่หลังและได้สติหันกลับไปดูมันก็ถึงตัวเสียแล้วงาอันใหญ่ของมันตีผมกระเด็นไปทางหนึ่งแล้วก็แปลนเข้าใส่อวสานของชีวิตเป็นของแน่เหลือเกินถ้าไม่ได้ดิเรก เข้าแก้ไขโดยทันท่วงที เวลานั้นเขาไม่มีปืนยาวเขาไม่มีปืนสั้นอุปาทานอะไรก็ไม่ทราบได้ทำให้เขาตกลงใจมอบให้กับตาเกิ้ลซึ่งคอยเราอยู่ข้างนอกแม้กระนั้นเขาก็เสี่ยงชีวิตเข้ามาช่วยผมร้องตะโกนและวิ่งผ่านหน้าผมไป เพื่อให้ช้างตัวนั้นหันความสนใจจากผมไปหาเขาและมันก็ได้ผลข้าพเจ้าหยุดถอนหายใจชำเลืองมองดูสีหน้าอันตายของตาเกิ้ลจากหางตาแล้วก็พยายามหลบแกโดยเร็วสายสุนีต่อไปค่ะคุณศักดิ์กรุณาเล่าต่อไป ข้าพเจ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่รู้ว่าจะพรรณนาได้ถูกต้องได้อย่างไร จึงจะสมกับความจริงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นน่าหวาดเสียวและสยดสยองพองขนเช่นนั้น การถูกงวงของมันฟาดแรง ทำให้ผมต้องนอนจุกเสียดอยู่กับที่ ลุกขึ้นไม่ได้อยู่ครู่ใหญ่ๆปืนในมือก็กระเด็นไปอยู่ทางหนึ่งจึงได้แต่นอนหายใจเขมวดูคุณดิเรกวิ่งวกเวียนอยู่ระหว่างก้อนหินใหญ่ในหุบเขานั้นเพื่อหนีให้พ้นจากการกวดตามของเจ้าช้างลำบากซึ่งดูเสียยิ่งกว่าเวลาตกมันตลอดเวลาผมได้แต่ภาวนาว่าพิษยาที่มันได้รับมาจะกำเริบจนวิ่งติดตามดิเรกไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นผลกวดกันไปไล่กันมาอยู่สักครู่ดิเรกก็ไปจนมุมอยู่ในซอกหินแห่งหนึ่งครั้นแล้วงวงอันยาวของช้างตัวนั้นก็เอื้อมเข้าไปข้าพเจ้าได้ยินเสียงอุทานเบาๆของนายกำจรหลุดออกมาจากลำคอเหมือนปลาสำลักน้ำ คุณพระช่วย เท่านั้นเองอวสานของเขา ข้าพเจ้าเปล่าครับคุณกำจรมันไม่ง่ายถึงเพียงนั้นดิเรกได้ทำการต่อสู้อย่างดีที่สุดที่เขาจะทำได้กล้าหาญอย่างที่ผมไม่เคยเห็นใครจะกล้าเท่าเวลานั้นเขาก็มีแต่มีดป่าประจำตัวอยู่เล่มเดียวแต่ทุกคราวที่งวงอันน่าหวาดเสียวของช้างตัวนั้นคว้าลงไปดิเรกก็แทงและฟันจนมันต้องชักกลับมาทุกครั้งลำพังมันตัวเดียว ผมคิดว่าคงไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้จนตะเกิ้ลซึ่งได้ยินเสียงผมร้องให้ช่วยและวิ่งเข้ามาทันแต่ขณะนั้นเองนางพังกับลูกของมันอีกสามตัวก็เข้าไปสมทบด้วย ช่วยกันรุมคว้าไขว่ อยู่พักเดียว ดิเรกของเราก็เสียท่า อย่าให้ผมถึงต้องบรรยายถึงรายละเอียดต่อไป สายสุนีคุณรู้ดีว่ามันเป็นการอวสานที่สยดสยองเพียงใด หล่อนพยักหน้าช้าๆในตาที่เลื่อนลอยทั้งคู่คลอไปด้วยน้ำตาสายสุนีค่ะดิฉันเข้าใจคุณศักดิ์ไม่จำเป็นอะไรอีกสำหรับรายละเอียดต่อไปเพียงรู้ว่าดิเรกตายอย่างสมกับลูกผู้ชายตายไปพร้อมๆกับความภาคภูมิใจของเขาที่พิสูจน์ความจริงว่าสิ่งที่เขาเชื่อและมีศรัทธาอย่างแรงกล้ามีจริงป่าช้าช้างไม่ใช่เรื่องเหลวไหลอย่างที่ใครๆเขาหัวเราะเยาะทั่วเมืองดิฉันก็พอใจแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเล่าอะไรอีกต่อไปกำจร แต่มันอยู่ถึงไหนคุณศักดิ์ป่าช้าช้างที่คุณดิเรกไปพบนะ่ะ ข้าพเจ้า มัน มัน ข้าพเจ้าได้ยินเสียงตะเกิ้ลไอแคกแคกเหมือนคันคอขึ้นมาชำเลืองไปเห็นหน้าอันตายของแกก็เข้าใจและหยุดนิ่งทันที กำจร เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ดิเรกเขาเราจะต้องพยายามลำเลียงงาช้างเหล่านั้นกลับไปเท่าที่จะขนไปได้ เราจะถ่ายรูปถ่ายภาพยนตร์ไปประกอบเพื่อให้เป็นหลักฐาน บางทีผมจะติดต่อขอร้องกับทางการให้เจรจากับรัฐบาลพม่าขอสร้างอนุสาวรีย์ของดิเรกไว้ที่นั่น ตะเกิ้ล ป่วยการนาย ป่าช้าช้างไม่เป็นป่าช้าช้างอีกต่อไปตาเกิ้ลข้าพเจ้าร้องตาเกิ้ล ทำไมนายไม่เล่าให้ฟังตามความเป็นจริงทำไมนายไม่บอกให้นายผู้ใหญ่กับนายผู้หญิงรู้ว่าป่าช้าช้างจมลงไปในดินเสียแล้วเพราะชีปะขาวคนนั้นสายสุนีชีปะขาวอะไรกันตาเกิ้ลตาเกิ้ลพูดไปก็เหมือนฝันกลางวันเพราะฉะนั้นแหละนายจึงไม่กล้าเล่าให้นายผู้หญิงฟังกลัวจะไม่เชื่อเดี๋ยวได้เสียชื่อ กำจร ชีปะขาว อะไรของแกแล้วอะไรกันแน่ทำให้ป่าช้าช้างจมลงไปในดินอย่างตาเกิ้ลว่า ตาเกิ้ล ก็ชีปะขาวเฝ้าป่าช้าช้างที่สาบทุกคน ที่เข้าไปถึงให้มีอันเป็นไปนะสินาย สายสุนี เล่าต่อไปตาเกิ้ลเล่าต่อไปฉันต้องการฟังตาเกิ้ลบางทีนายจะไม่อยากให้ตาเกิ้ลเล่าแกหันมามองข้าพเจ้าด้วยในตาเชื่องเชื่องทั้งคู่นั้นเหมือนจะขอคำปรึกษาข้าพเจ้าถอนใจพลางพึมพำว่า ตามใจแกเถอะตาเกิ้ลถ้าคุณกำจรกับคุณสายสุนีอยากฟัง สายสุนีเล่าเถอะตาเกิ้ลเล่าไป ตาเกิ้ล เมื่อนายกับนายดิเรกเข้าไปในป่าช้าช้างสักครู่ ให้ตาเกิ้ลคอยอยู่ข้างนอกคนเดียวตาเกิ้ลอดรู้สึกเสียวเสียวสันหลังไม่ได้ได้ยินเหมือนมีใครพูดอะไรซุบซิบกันอยู่รอบตัว ลุกขึ้นมองดูจนทั่ว ทำให้ไม่เห็นมีใครพอนั่งลงบนก้อนหินก็ได้ยินใหม่ ใจคอตาเกิ้ลไม่ดีเลยจนจวนจะลุกขึ้นเดินตามนายเข้าไปข้างในอยู่แล้วก็พอดีมีเสียงร้องเรียกตาเกิ้ลมาจากข้างหลังว่าอ๋อไอ้นี่เคราะห์ดีที่ไม่ทะเลิกทะลักเข้าไปด้วยเอ็งเคราะห์ดีที่จะรอดตายตาเกิ้ลหันไปดูก็แลเห็นตาแก่นุ่งขาวห่มขาวหนวดเครายาวลงมาถึงหน้าอก ผมขาวโพลนเหมือนดอกเหลาถือไม้เท้าเดินขย่องขย่ง ลงมาจากเนินเขา ข้างหลัง เนื้อหนังของแกเหี่ยวย่นราวกับคนอายุสักร้อยปี แต่กิริยาท่าทางของแกก็ยังดูกระปี้กระเป๋าเหมือนหนุ่มๆกำลังตาเกิ้ลยังยืนจังงังอยู่เพราะไม่คิดว่าจะได้พบใครนอกจากตาเกิ้ลนายกับคุณดิเรกอยู่ในที่อย่างนั้น ก็พอดีแกก็ลงมาถึงตัวร้องถามตาเกิ้ลว่าเฮ้ยบอกข้าหน่อยเถอะวะว่าเอ็งน่ะเป็นใครบอกมานะถ้ายังไม่อยากตายผัวของยายตาเกิ้ลตอบแล้วตาล่ะเป็นใครมาแต่ไหน พูดให้มันมีสัมมาคารวะหน่อยไอ้นี่วอนเสียแล้วชะชะชะไม่รู้จักข้าไม่รู้หรือว่าไม่รู้หรือว่าข้านี่แหละเจ้าของป่าช้าช้างที่นี่เตือนกันมาแล้วไม่รู้จักว่ากี่ครั้งลงโทษกันมาแล้วก็ไม่รู้ว่ากี่คนแต่พวกเองก็อดมารบกวนไม่ได้กลับไปเสียไอ้ลิงอย่าอยู่ช้าอย่าทำให้ข้าโกรธขึ้นมาอีกทีแต่นายของตาเกิ้ลไม่กลัวคำสาปไม่เคยกลัวอะไรดีละเราจะได้เห็นกันเดี๋ยวนี้เองคอยดูว่าไม่มีใครจะมาลบหลู่ข้าได้คอยดูกันไปเถอะว่าอะไรจะเกิดขึ้นตาเกิ้ลเห็นแกยกไม้เท้าข้างนั้นฟาดไปในอากาศลงไปทางหุบเขาสักครู่ก็ได้ยินเสียงร้องของช้างเสียงนายดิเรกเรียกให้ช่วยอะไรอะไรดูเหมือนกับความฝันร้ายตาเกิ้ลนิ่งฟังต่อไปก็ได้ยินเสียงเหมือนใครมาหัวเราะอยู่รอบตัว แล้วเสียงนายดิเรกก็เงียบหายไป อีกอึดใจนายก็ออกมาจากหุบเขานั้นตาชีปะขาวก็หายวับไปทันทีมีแต่เสียงหัวเราะของแกดังลั่นอยู่กับหูของตาเกิ้ลว่า <laughs> เอ็งเห็นไหมไอ้ลิงว่าคนหนึ่งเป็นผีเฝ้าป่าช้าช้างอยู่ที่นี่เหลืออยู่อีกกี่คนก็ไม่นานไม่วันหนึ่งวันใดมันก็จะต้องตายข้าเบื่อหน่ายเต็มทีกับความหัวดื้อของพวกมนุษย์ถึงจะอยู่อย่างสุดล่าฟ้าเขียวอย่างนี้แล้วก็ยังหนีไม่พ้นมันได้ข้าเบื่อหน่ายเต็มทีที่จะต้องมาคอยพิทักษ์รักษาป่าช้าช้างนี้ต่อไปข้าเบื่อหน่ายเต็มทีที่จะต้องคอยทำลายพวกเองผู้ดีแต่จะขัดคำสั่งข้าเสียงของแกยังไม่ทันขาดคำดีตาเกิ้ลก็ได้ยินเสียงเปรี้ยงเหมือนฟ้าผ่าต่อมาแผ่นดินที่ตาเกิ้ลยืนอยู่ก็เริ่มไหวสะเทือน หน้าผาและยอดเขารอบหุบนั้นดังเลื่อนลั่นอยู่สักพักก็เริ่มทลายเหมือนเกิดแผ่นดินไหวตาเกิ้ลเห็นสายฟ้าแลบแปลบปลาบไปทั่วท้องฟ้าซึ่งเริ่มมืดมิด อีกไม่ช้าไม่นานฝนก็ตกลงมาหาใหญ่และตกอยู่นานตลอดเวลาตาเกิ้ลยังได้ยินเสียงชีปะขาวคนนั้นหัวเราะอยู่เรื่อยไปว่า <laughs> ข้าไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปได้ยินไหมไอ้หน้าลิงข้าจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป แต่อย่าหวังว่าเมื่อไม่มีข้าแล้วจะมีใครมาทำอะไรกับป่าช้าช้างได้มันเกิดมาพร้อมกันกับข้าเกิดเพราะฉะนั้นมันจะต้องหายไปพร้อมๆกับข้าหาย <laughs> ฝนตกพายุพัดแผ่นดินทลายอยู่เกือบชั่วโมงเต็มๆทุกสิ่งทุกอย่างจึงหายไปท้องฟ้าสลับกลับสว่างดังเดิมตาเกิ้ล กับนายยืนอยู่บนเนินนั้นมองลงไปในหุบเขาป่าช้าช้างก็ไม่แลเห็นอะไรนอกจากน้ำที่ไหลเอ่อและต้นไม้ที่จมน้ำภูมิประเทศรอบกายเปลี่ยนไปจากเดิมจนจำไม่ได้ไม่มีประโยชน์อะไรนายที่เราจะกลับไปหาป่าช้าช้างนั่นอีกมันจมหายไปใต้น้ำใต้ดินเสียแล้วข้าพเจ้าเห็นสีหน้าของกำจรบอกความอัศจรรย์ใจส่วนสายสุนีเองนั่งนิ่งมือทั้งสองประสานกันอยู่บนตักสายตาทั้งคู่เพ่งออกไปสู่ทิวเขาซึ่งปรากฏอยู่ลิบๆข้างหน้าในที่สุดจึงเอ่ยขึ้นช้าๆว่าเป็นอันว่าดิเรกถูกฝังอยู่ในสุสานเดียวกับช้างเหล่านั้นเองกำจรเกรงว่ากลับไปเล่าให้ใครฟังเขาคงจะเห็นเป็นเทพนิยายมากไปสักหน่อยสายสุนีอะไรอะไรดูเหมือนเทพนิยายทั้งนั้นล่ะคุณพ่อนับแต่เราออกจากบ้านเดินทางมาครั้งนี้ไหนจะหมู่บ้านผีดิบไหนจะกองทัพหนูไหนจะหุบเขาที่ไม่มีลมหายใจจำเป็นอะไรคะที่เราจะไปรื้อฟื้นความทรงจำที่การอวสานของดิเรกขึ้นมาอีกนอกจากรักษาอยู่ในความทรงจำรำลึกถึงเราเท่านั้นดิเรกเป็นคู่มั่นของดิฉันเราอาจจะตกลงกันว่ากลับไปแล้วจะแต่งงานกันถึงงั้นดิฉันก็ไม่เคยรู้สึกรักและภูมิใจในเวลาที่เขายังมีชีวิตอยู่เท่ากับเวลาที่เขาได้ตายไปอย่างนั้น กำจรพ่อคิดว่าพ่อเข้าใจความรู้สึกของลูกสายสุนีพ่อเห็นชอบด้วยว่าความพยายามของเราที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องป่าช้าช้างควรยุติได้เราควรจะปล่อยให้มันเป็นความภาคภูมิใจของดิเรกเขาต่อไปอย่างเดียวกันกับที่เรามีความภาคภูมิใจในเขาเมื่อเช่นนี้พ่อคิดว่าเราน่าจะออกเดินทางกลับกันได้แล้วในวันพรุ่งนี้สายสุนีข้ายิ่งกลับได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นดิฉันอยากจะไปเสียให้พ้นจากป่าถูกสาปนี่โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ขืนอยู่ช้าไปรู้สึกเหมือนมันจะเป็นบ้า ข้าพเจ้าชวนตาเกิ้ลกลับไปที่แคมป์ของเราเพื่ออาบน้ำชำระกายและหุงหาอาหารกินให้สมกับที่หิวโหยมาเป็นเวลานานแต่ทันใดที่ถึงเต็นท์ที่พักก็พบจองอูขินคอยอยู่ที่นั่นเขาเงยหน้าขึ้นทันทีเมื่อเราย่างเข้าไปในตาทั้งคู่เต็มไปด้วยประกายของอารมณ์ขันถึงกระนั้นสีหน้าของเขาก็บอกความเศร้าขณะที่เอ่ยขึ้นว่าจองอูขินได้ยินเรื่องตาเกิ้ลจองอูขินได้ยินเรื่องของนายจองอูขินเห็นใจจองอูขินเข้าใจดีหมายความว่าอะไรกันจองอูขินข้าพเจ้าเลิกคิ้วอย่างอัศจรรย์จองอูขินจองอูขินรู้จักป่านี้ดีเหมือนบ้านของจองอูขินเองเพราะเที่ยวอยู่นาน นอกจากนั้นจองอูคินรู้จักนิสัยใจคอของนายดิเรกด้วยเพราะเคยเที่ยวป่าด้วยกันสองสามครั้งว่าเวลาอยู่ในอันตรายรักชีวิตตัวมากกว่าเพื่อนแค่ไหนฉะนั้นพอได้ฟังเรื่องก็บอกได้เลยว่าอะไรเป็นอะไรที่นี่ไม่มีป่าช้าช้างที่นี่ไม่มีชีปะขาวจริงหุบเขาที่ว่ามีอยู่แต่ก็ไม่มีช้างตายไม่มีกระดูกไม่มีงา แต่นายทำถูกแล้วตาเกิ้ลก็เหมือนกันจองอูขินสงสารนายกำจรแต่สงสารนายผู้หญิงมากกว่าธุระอะไรจะไปทำให้นายผู้หญิงผิดหวังอีกในชายคนรักของนายผู้หญิงข้าพเจ้าพยักหน้า แล้วก็ถอนใจ หันไปตบไหล่จองอูขินเบาๆขอบใจจองอูขินที่เราเข้าใจกันเพราะฉะนั้นขอให้เรื่องนี้เป็นที่รู้กันอยู่เฉพาะระหว่างเราต่อไปจองอูขินครับนายจองอูขินจะไม่แพร่งพรายให้ใครรู้เป็นคนที่สี่เลยเขาลุกขึ้นจากที่นั่งและเดินดุมๆกลับไปยังเพิงพักของเขาตาเกิ้ลและข้าพเจ้ามองตามเขาไปเสียงพึมพำของกะเหรี่ยงชราทำให้ข้าพเจ้าหันกลับมาก้มลงมองดูแกขณะนั้นสีหน้าของตาเกิ้ลบอกความพิศวงสงสัยเหมือนมีอะไรมาอึดอัดใจอยู่สักครู่จึงหลุดออกมาได้ว่าเป็นไปได้อย่างไรกันนะนายในหุบเขาที่นายกับดิเรกเข้าไปนั้นเต็มไปด้วยงาเต็มไปด้วยกระดูกช้างจริงๆหรือข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> โอ้ยเยอะแยะทีเดียวตาเกิ้ลขนด้วยลูกหาบอย่างนี้ปีหนึ่งก็เห็นจะไม่หมดมันกาดเกลื่อนเหมือนมีคนมาจับวางไว้อย่างเล็กที่สุดก็ยาวเท่าแขนอย่างใหญ่เวลาตั้งตาเกิ้ลก็ขี่คอฉันแล้วก็ยังลอดได้ตาเกิ้ล แล้วก็อีตอนนายดิเรกสู้กับช้างด้วยมีดนะคงจะน่าดูไม่น้อยหวาดเสียวยิ่งกว่าพวกตะเกิ้ลล่าช้างป่าด้วยหอกสั้นไม้รวกเสียอีกข้าพเจ้าอืมน่าดูกว่าหวาดเสียวกว่าเวลาพวกตะเกิ้ลฆ่าช้างยังต้องใช้ถึงสี่คนสองสำหรับล่อช้างอีกสองประจำข้างหลังข้างซ้ายและข้างขวาคอยแทงเอ็นต้อยจนมันล้มลงไปไหนไม่ได้แต่ดิเลกเขาสู้ข้างหน้าและสู้คนเดียวเข้าใจหรือยังตะเกิ้ลพยักหน้าเนิบเนิบบนพึมพำอยู่ในลำคอว่า ตะเกิ้ลเข้าใจตะเกิ้ลสงสัยอยู่อย่างเดียวก็แต่ว่าระหว่างเรื่องของนายกับเรื่องของตาเกิ้ลนายกำจรกับนายผู้หญิงจะเชื่อของใครสนิทกว่ากันข้าพเจ้าแกไปเอามาจากไหนของแกตาเกิ้ลเรื่องชีปะขาวคนนั้นฝนตกฟ้าร้องแผ่นดินทลายลงไปทับถมป่าช้าช้างในหุบเขาข้างล่างตาเกิ้ลก็อย่างงาเต็มหุบเขากระดูกของเป็นภูเขาเหล่ากาและนายดิเรกผู้กล้าหาญของนายนั่นแหละแหม นายช่างเป็นไปได้ตาเกิ้ลไม่เคยรู้เลยว่าเที่ยวป่าด้วยกันมานานนายติดเล่านิทานของตาเกิ้ลไปแต่เมื่อไรข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> ก็ฉันมีหนทางเลือกอย่างอื่นไหมล่ะตาเกิ้ล ตาเกิ้ลจริงของนาย แต่ตาเกิ้ลอยากร้องไห้เมื่อเห็นสีหน้าของนายผู้หญิงและขณะที่ฟังนายเล่าเรื่องของนายดิเรกนายผู้หญิงคงจะนึกถึงเขาอย่างที่นายเล่าให้ฟังต่อไป ข้าพเจ้า ไม่ดีกว่าเหรือตาเกิ้ลที่จะทำให้คุณสายสุนีคิดถึงเขาอย่างคุณดิเรกที่น็อกเอาท์ตาเกิ้ลแล้วก็ยิงช้างลำบากตัวนั้น ตาเกิ้ล เราคงจะได้เที่ยวกันอีกนานนายแต่ตาเกิ้ลภาวนาว่าต่อไปอย่าให้มีเหตุจำเป็นอะไรมาบังคับให้ตาเกิ้ลต้องเล่านิทานให้ผู้หญิงฟังอย่างที่เล่าคราวนี้เลยนาย ข้าพเจ้า ถึงฉันก็เหมือนกันตาเกิ้ล เสียงช้างร้องมาจากเชิงเขานอกแคมป์ของเราออกไปครั้งหนึ่งทุกคนซึ่งสารวนอยู่กับการจัดเตรียมข้าวของใส่กระทอและย่ามชุดชะงักหันไปดูตากันไม่ต้องสงสัยเลยว่าอิทธิพลของนิทานของตาเกิ้ลและข้าพเจ้าเกี่ยวกับเรื่องชีประขาวคนนั้นและป่าช้าช้างก็ให้เกิดปฏิกิริยาอย่างช่วยไม่ได้ต่างนิ่งฟังเสียงนั้นอยู่สักครู่ ก็ก้มหน้าก้มตากับธุระในมือของตนต่อไป ต่อมาอีกไม่ช้าไม่นานท้องฟ้าก็มืดครึ้มขึ้นอย่างกระทันหันเสียงไม้หักล้มมาทั้งป่าเพราะแรงพายุพัดภายในครู่เดียวเท่านั้นฝนก็ซัดลงมาหาใหญ่อย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้นตาเกิ้ลซึ่งนั่งกอดอกอยู่ในเต็นท์ข้าพเจ้ามองดูภาวะของดินฟ้าอากาศรอบๆกายแล้วก็พึมพำว่าน่าอัศจรรย์นะนายที่เทวดาช่วยเราคราวนี้แหละนายผู้หญิงกับนายผู้ชายเชื่อเรื่องตาชีปะขาวกับป่าช้าช้างจมหายไปของตาเกิ้ลสนิท เลยเลยเลยหนังสือเสียงล่องไพร จบเล่มที่สาม สาม สาม